ใครรู้ข่าวจะมาจากคนแรกเลยก็ได้คนขับอ่ะ
อ้าว
โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
สลับคนขับได้ไหมอะถ้ามันขับนั่งหน้าไว้ต้องสลับก็ได้หรือให้มัชฉะเป็นคนขับเถอะ
แจ็ค
ฮะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ไม่เอา
เฮ้ยเกมมันน่ารักจริงไม่น่ากลัวเกมมันเหลี่ยมเหลี่ยมอย่างนี้จะน่ากลัวได้
Nope
แกน่ะ
ยังไง
ไปเลยวัช
เหลี่ยม
อ้าว
ชะนี่
ถูกต้องเลยต้อง ready ready ทุกคนกด
เออ
ready ready
สวยนั่นแหละ
โอ้แล้วแกล้งกันนี่หว่า
Thank you.
กดพร้อมกันกดพร้อมทุกคนกดพร้อมพร้อม
ไม่มีใครแกล้ง มัชฉะไม่เคยตกใจเกมนี้เลยบอกแค่นี้
แล้วประเด็นคือคนที่แม่งเห็นผีใจนั่น
นี่เรื่องราวทุกคนไปเลยไม่มีอะไรเริ่มเลยกดเริ่มเลย
ไปเลย ชิวๆไม่ใช่บังไม่ใช่อะไรนะครับ
โอ
เออใครนั่งใคร้นั่ง
โอ้โห
ยอย่าง
ถ้าโดโน่นั่งหน้าด้วย
ไป
แบบนั้นเหรออ้าว
เออเฮ้ย
แจ็คเราสองคนนั่งหลังวะ
เฮ้ยเรานั่งหน้ามา
ทุกคนจำทางเนาะจำทางตอน
อ่า
เออ
แรกไม่มีอะไรจำทางอย่างเดียวไม่มีอะไรบ้าง
ให้ทุกคนช่วยดูได้ว่าทางมันมีอะไรผิดปกติไหมมีอะไรปะวะ
โดโน่ฝั่งซ้ายมัชฉะฝั่งขวานะครับมองกันไว้
โอเค
โอเคไม่มีอะไรใช่ไหม
เออ
ไม่มี
ศาลา
โอเคยัง
ไม่มีอะไรตอนแรกไม่มีอะไร
นั้นดูไม่ไว้ใจนะ
ไม่มียังไม่มี
ตอนแรกไม่มีอะไร
ไม่แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติมันต้องเลี้ยวอะไรวะแจ็ค
อ่าอันนี้จะมีโบสถ์
ดูในดงนี้เลย
มีวัดมีโบสถ์อ่ะฮะ
นี่โบตอนนี้มีผักผลไม้อยู่
อันนี้ดงกล้วยนะ ดูชนิดกล้วยด้วยนะว่าเหลือกี่ลูก
มีกล้วยด้วยเหรอโอ้
ฮะ
เออ
โหต้องดู
กล้วยน้ำว้าเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกล้วยอะไร
โดโน่เปิดวิทยุดิ
เฮ้ยยังไงอะ
กด
กดตรงวิทยุข้างขวาข้างกลางโอเค
อ่ะ โอเค
ไม่น่าเปิดเพลงเท่าไหร่
เฮ้ยเพิ่งเลี้ยวอะไรนะ
ดูป้ายอะไร
เขาบอกว่าถ้ามีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวขวาแต่ถ้าไม่มีให้เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเลย
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายเออ
อ่า ขับดีๆนะ
โอ้ไม่มอ
อย่าล้มนะอย่าล้ม
เอ้ยเอ้
อย่าลงนะอย่าลงนะ
ย เดี๋ยว
มาจากแบบขี่เชื่อมั่นไปเลย
โอ้
ตรงเลยตรงเลย
ขา
ไปแล้ว
เอ๊
เก่งเก่ง
เห็น
ไป
เก่ง
ไหมแป๊บเดียว
แล้วคือ
แล้ว
เอง
ให้คนมานั่งขับวะ
เห็นไหมเกมที่มันง่ายไม่บอกแล้ว
หลังจากนี้แหละ
ดูซ้ายไว้เออเขาดูขวาเลย
ได้เลยบางจ่าตรงไปข้างหน้า
บางจากไปปกติ
สิ
มี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ไป
เฮ้ย
นางรำนางรำนางรำ
แล้วไปแล้วไป
นางรำเอ้ย
นางรำนางรำ
แล้วไปแล้ว
นางรำนี่เปิดเพลงเลย
ทางขวาขวาไม่มีอะไรนางรำไม่ไล่นางรำไม่แค่ดูเฉย
เฮ้ยนางรำเฮ้ย
ลองหล่นข้างทาง เก่งนะเห็นไหมเกมง่ายๆ
ง่ายๆมากเลย
ที่สองแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมบางจาก
บางจ่าเหมือนเดิม
ปกติ
อุ๊ยอันนี้ไม่ปกติละ
เออไฟแดงไม่ปกติละ
อ๋อไฟแดงโอเคโอเคไฟแดงแปลว่าหยุดใช่ไหม
นางรำหาย
เฮ้ไฟแดงผิดปกติ
ต้องกลัวมี
ต้องกล้วยแปลกๆนะ
โอเค กดปกติอ่ะ
เมื่อกี้ไฟแดงผิดปกติหนึ่งอ่ะเฮ้ย
นี่เนี่ย
เฮ้ยโอ้
โอ
ยอะไรอ่ะ
้เกือบแล้วบีบแต่รอเลยอย่างเงี้ย
โอเค
ไม่มีอะไรเลยครับเราคงก็
อืมไม่มี
มีใครขึ้นมาด้วยอ่ะ
ฮะ แล้วก็คบกันสี่คนไม่ใช่เหรอ
ไอ้มันก่อก็น่ากลัวนะ
มาสิ
เฮ้ยอะไรก่อหัวประชา
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อบางจากต้นไม้มันบัง
เอ้ยมี
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มี
สวัสดีครับ
โอ้
ก็วิ่งแล้วครับ
มี คุณลุงมีคน
อาสปีด
มีคน
ย้าย
ไม่ใช่
มีคุณ
สปีด
ไม่ใช่ไม่ใช่ตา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 ไม่มีอะไร
ลุงอยู่ คุณตาอยู่
แต่ว่าผิดปกติออกขวาเหมือนเดิม
ฉากที่รถชนเลยแจ็คตอนมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะ
อย่าซุกสปอนเผื่อไม่เกิดขึ้น เผื่อเกิดขึ้นอีกทีพี่
โอ้
เออ
ย
อุ้ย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 น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่ผีเนี่ยคนขับเนี่ยน่ากลัวอยู่ด้วย
เอ้ย โอ้มีศาลพระภูมิอยู่มี
ใช่สารภูมิอยู่
ศาลเจ้าศาลพระภูมินี่แปลกๆนะ
โอเค
เขาเรียกอะไรศาลเจ้าม้าลาย
เห็นไหมสีแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่ใช่นะเหงื่อออกมือสุดๆเลย
เปิดเพลงไว้เปิดเพลงไว้เดี๋ยวเพลงมันมี
เกะกันดีๆเด้อ
ยัง
ไม่มีอะไร
ง่ายๆกินไม่มีอะไรหรอกโอ้เกมน่ารักขนาดนี้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้
มีละมีละมีละ
ยตกใจหมด
อะไรอ่ะได้ยินเสียงปะ
ที่เสียง
ได้ยิน
ยายตัดหน้า
ยายจะตัดหน้าเหรอ
ขอแค่เหมือนจะเป็นยายนะไม่ก็
เมื่อกี้ยายใช่ไหมรอรถลงออกขวานะ
เต็มเลี้ยวนะ
อ๋อเพราะว่า
ไหว
เออ
เปลี่ยน
ไป
ขับยังไงอะชนหน้าทุกรอบเลย
เทิร์นเปลี่ยนเทิร์น ง่ายจะจบไปได้ง่ายตาย
แต่เอาจริงๆนะมัทฉะดวงดีเนี่ยเพราะว่าพวกพี่ตอนที่ถ่ายกันอะคือแบบโอ้โหไม่อยากจะพูด
ใช่ไม่ ตอนถ่ายเจอเยอะแต่นี่ไม่เจอเลยเราอีกสัก turn ไหมพี่เราไปลองโชว์ว่าวไหม
อืมต้องเปลี่ยนคนขับ
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยเขียวเขียว
หรอปะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไรอะกระสือ
สือ
แต่ไม่มีนะตอนที่เราเล่นกันเจอกระสือ
มีพี่มีแต่มันลอยอยู่สูง
แต่มันเงียบมากเลยอะ
ง่ายเกิน
ดวงดีไง
อีกคืนนึงก็รอดแล้วมั้งเนี่ย
จริง ไม่รอดแล้วเดี๋ยวนี้รอดแล้วนี่
ยังมันต้องเล่นอีกรอบนึง
เอาเหรอ
6 โมงเช้าแล้ว
ของชาร่า
6 โมงแล้ว
เนี่ยเห็นไหมต้องเล่นอีกคืนนึงเล่นอีกรอบนึง
เอาอีกรอบหนึ่งโอเค รอบนี้แหละของดีละ
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs>
เพลงมีอะไรเปลี่ยน
ไปโล่ง
ไม่มี
ยังไม่เปลี่ยน
สายไม่มี
อ่า
ต้นกล้วยไม่มีอะไร
เหมือนมีคนนั่งขึ้น
อ๋อ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
กลัวรถชนมากเลยอะไม่รู้มันจะเกิดยังไงด้วยนะ
เออ
รถชนอ๋อผมรู้เกิดจากอะไร
ประเด็นเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเลี้ยวซ้ายแล้วสรุปเมื่อกี้มีอะไรปะ
ขวาขวา ไม่มีอะไรอ่ะพูดเล่นพูดเล่น
ไม่มีไม่มี
ดับ
อยากให้อีกเทิร์นไงพี่อีกสตาร์
คือถ้าเธอนี่คือจบเลยนะ
เอ๊ะ
เอ้ย
นะ
7 โมงแล้ว
เฮ้ยถูกแล้วโอ้ง่ายเกิน
เอ
เฮ้ยคนนี้เขาดวงดี
ง่ายไปหรือเปล่า
นะเออคนนี้เขาดวงดีเว้ย
เปลี่ยนคนขับไปพี่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปลี่ยนไงมา
ไม่จบรอบนี้ก่อนจะจบก่อนเดี๋ยวให้ป้าจ๋ามานั่งดูบ้างไง
ขับไปเลยไม่มีอะไรแล้วอันนี้ไม่มีอะไรแล้ว
เออไอ้รถที่เราชนเรารอบที่แล้วผมรู้แล้วมาจากไหน
มาจากไหน
น่าจะเพราะเราถอยหลังมันห้ามน่าจะไม่ให้เราไปเช็คกลับหลังเช็คอะมันเลยชน มันกันเราไปเช็คอะเอาอะไรครับอันนี้เอาอะไรครับอ๋อไม่มีนะเฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
อีกลับเมืองได้แล้ว
ง่ายปะไม่มีอะไรเลยเนี่ยป้าจ๋าว่าแล้วมันน่ากลัวไหนในเกมเรียนเนี่ย
ฉันเห็นพี่แป้งเล่นแล้วเถอะฉันถึงไม่อยากเข้า
ไม่
พี่แป้งเล่น
อืม
น่ากลัวไม่ใช่เหรอ
เพราะของพี่แป้งเจออันดีๆอยู่นะ
อันนี้ไม่เจอที่เอาใหม่
เขาให้เจอให้ได้
โอ้โห
นี่กะให้เจอให้ได้แล้วเขาคนนี้
ไอโดโนขับไหมล่ะ
นี่คุณคนนั่งบนศาลาด้วยเหรอ
จริงพี่